สวัสดีครับ แม้ว่าในช่วงแรกเนี่ย John Cena ซึ่งเป็นนักมวยปล้ำที่ WWE ผลักดัน จะถูกแฟนๆยี้ใส่หนักมาก แต่เมื่อวันเวลาผ่านไป โดยการทำงานหนักทุ่มเทไม่ย่อท้อ ก็ทำให้ซีน่าพิสูจน์ตัวเองจนซื้อใจแฟนๆได้สำเร็จ กลายเป็นนักมวยปล้ำที่แฟนๆรักและยอมรับ คือต่อให้ยังมีคนยี้อยู่เนี่ย ก็คิดว่าน้อยแบบน้อยมากๆแล้วครับ แม้ว่าจะประสบความสำเร็จแบบถล่มทลาย ไม่ว่าจะการเป็นแชมป์โลก สิบหก สมัย เป็นคู่เอกของ WrestleMania ไป ห้า ครั้ง เป็นผู้ชนะแมตช์ Royal Rumble สอง ครั้ง เป็นผู้ชนะแมตช์ Money in the Bank หนึ่ง ครั้ง เป็นแชมป์ ยู เอส ห้า สมัย เป็นแชมป์แท็กทีมอีก สี่ สมัย และอย่างอื่นอีกเยอะแยะมากมาย แต่มันยังมีสิ่งที่ซีน่ายังไม่เคยทำได้ หรือยังทำไม่ได้พอสมควรเลยนะครับ จากการที่มีการประกาศออกมาว่าปีนี้เนี่ยจะเป็นปีสุดท้ายสำหรับบทบาทนักมวยปล้ำอาชีพของซีน่า Retirement Tour ที่กำลังจะเกิดขึ้นจึงได้รับความสนใจและเป็นที่จับตามองอย่างมากเลยครับ โดยสิ่งที่หลายคนรอดูเนี่ยก็คือลุ้นว่าจะมีไฮไลท์ จะมีเหตุการณ์หรือว่าแมตช์สำคัญอันไหนเกิดขึ้นบ้าง เนื่องจากทุกวินาทีที่ Retirement Tour ดำเนินไปเนี่ยมันคือสิ่งที่มีความหมายแบบสุดๆ เพราะทุกเหตุการณ์สามารถเป็นประวัติศาสตร์ได้ทั้งหมดเลยครับ และนี่คือสิ่งที่ควรเกิดขึ้นกับ Retirement Tour ของ John Cena ร่างซูเปอร์ไซย่า นี่ไม่ใช่สิ่งที่ควรเกิดขึ้น แต่กลับกันนี่คือสิ่งที่ควรหลีกเลี่ยงแบบสุดๆ นั่นคือการกลับมาของซีน่าร่างซูเปอร์ไซย่านะครับ คือสำหรับแฟนๆรุ่นใหญ่ที่ตามติดชีวิตซีน่ามาตั้งแต่วันแรกๆ จนถึงช่วงที่พีคสุดๆ น่าจะคุ้นเคยกับซีน่าร่างนี้เป็นอย่างดีนะครับ ทั้งแพ้ยาก หรือต่อให้แพ้เนี่ยก็สามารถกลับมาคืนได้แบบทบต้นทบดอก ซึ่งถ้าใน Retirement Tour ยังมีอะไรแบบนี้เกิดขึ้นอีกเนี่ยซีน่าก็คงจะเดินหน้าตบคู่ต่อสู้ร่วงเป็นว่าเล่น ลงเอยด้วยการคว้าแชมป์โลกมาครองสมัยแบบชิวๆแน่นอน หัวเด็ดตีนขาดยังไงเนี่ย ซีน่าร่างซูเปอร์ไซย่าก็ไม่ควรที่จะหวนกลับมาอีกครั้งแล้วนะครับ ลองคิดดูว่าถ้าซีน่าออกมายังเวที แล้วจัดการเล่นงานแก๊ง Judgment Day หรือว่าแก๊งบัตรไลน์จนกระเด็นกระดอนด้วยตัวคนเดียวเนี่ย มันจะเป็นอะไรที่ชวนปวดหัวขนาดไหน แต่เพื่อความยุติธรรมนะครับ ก็ต้องบอกว่าสิ่งนี้น่าจะมีโอกาสเกิดขึ้นน้อยมากเนื่องจากซีน่าในตอนนี้เนี่ยไม่ชนะแมตช์การปล้ำเดี่ยวแบบออกทีวีมา หก ปีแล้วนะครับ จะชนะก็แค่ใน live event หรือไม่ก็แมตช์แท็กทีมเท่านั้น มีส่วนร่วมกับ เอ็น เอ็กซ์ ที หนึ่งในสิ่งที่ John Cena ยังไม่เคยทำตลอดชีวิตการเป็นนักมวยปล้ำเนี่ยก็คือการขึ้นปล้ำกับ เอ็น เอ็กซ์ ที นะครับ ดังนั้นถ้า Retirement Tour จะมีการโฟกัสไปยังสิ่งที่ซีน่ายังไม่เคยทำมาก่อนเนี่ยการท้าไฟกับนักมวยปล้ำดาวรุ่งที่ค่ายน้องเล็กแห่งนี้เนี่ยแหละครับ คือสิ่งที่น่าสนใจสุดๆ โดยในช่วงที่ผ่านมาเนี่ยก็เห็นได้ว่ามีนักมวยปล้ำจากค่ายหลักสลับสับเปลี่ยนหมุนเวียนไปช่วยผลักดันสตาร์น้องใหม่อยู่เป็นประจำเลยนะครับ ไม่ว่าจะเชลซีกรีนเซนโลลิน หรือแม้แต่แรนดี้ออตัน ถ้าเป็นในยุคก่อนเนี่ยการจะให้ซุปตาแถวหน้าระดับซีน่าไปร่วมปล้ำที่ เอ็น เอ็กซ์ ที เนี่ยอาจจะเป็นเรื่องที่เป็นไปได้ยาก แต่เมื่อพิจารณาว่า เอ็น เอ็กซ์ ที ในตอนนี้เนี่ยอยู่ภายใต้การดูแลของชอนมิชัยไมเคิลที่สนิทสนมและเคยช่วยเหลือซีน่าในอดีต การที่ป๋าชอนจะขวักมือควิกควิกควิกเพื่อชวนให้ซีน่าไปร่วมสร้างสีสันเนี่ยแนวโน้มที่จะเกิดขึ้นก็มีเปอร์เซ็นต์ไม่น้อยเหมือนกันนะครับ Dream Match เชื่อว่าแฟนมวยปล้ำแทบทุกคนน่าจะคิดตรงกันนะครับว่า Retirement Tour ของ John Cena นี้เนี่ยมันน่าจะเต็มไปด้วย Dream Match ไม่ว่าจะทั้งการเจอกับคู่ต่อสู้ที่ไม่เคยไฟด้วยกันมาก่อนหรือการเจอกับคู่ต่อสู้ระดับตำนานที่อาจจะเคยไฟด้วยกันมาแล้วแต่หวนมาเจออีกทีนึงเพื่อสั่งลาหรือรำลึกความหลังอะไรแบบนั้น อย่างเช่น The Rock เนี่ยก็มีการหยอดเอาไว้เหมือนกันใน WrestleMania ครั้งที่ สี่สิบ หรือจะเป็นการเจอกับ Brock Lesnar อีกสักทีนึงก็น่าจะเป็นแมตช์ที่หลายคนอยากจะให้เกิดขึ้นนะครับ แต่นอกจากแมตช์ที่ว่าแล้วเนี่ยคงไม่มีแมตช์ไหนที่แฟนๆอยากให้เกิดขึ้นมากที่สุดและมีความเป็นไปได้มากกว่าใครเพื่อนนั่นคือการเจอกับคู่ปรับตลอดกาลอย่างแรนดี้ออร์ตันนั่นเองครับ แม้ว่าในวัยหนุ่มฟ้อหล่อเฟี้ยวทั้งสองคนจะเคยเจอกันมาถี่ยิบชนิดที่แฟนๆแทบจะร้องขอชีวิต แต่ถ้าเป็นตอนนี้เนี่ยแฟนๆน่าจะเปลี่ยนไปแล้วนะครับคือร้องขอให้เอาทั้งคู่กลับมาเจอกันสร้าง Dream Match ในช่วงปลายอาชีพเพื่อย้อนอดีตรำลึกวันวานกับสิ่งที่พวกเราเติบโตมาด้วยกันนั่นคือแมตช์การปล้ำของทั้งสองคนครับ คว้าแชมป์โลกสมัยที่ สิบเจ็ด John Cena คือนักมวยปล้ำที่ประสบความสำเร็จมากมายเลยนะครับหนึ่งในนั้นคือการคว้าแชมป์โลก สิบหก สมัยซึ่งเป็นจำนวนที่เทียบเท่ากับสิ่งที่ตำนานนักมวยปล้ำอย่างริกแฟร์เคยทำเอาไว้ หมายความว่าถ้าซีน่าคว้าแชมป์โลกมาครองได้อย่างน้อยหนึ่งสมัยเนี่ยก็จะแซงหน้าป๋าแฟร์ทันทีนะครับขึ้นไปยืนหนึ่งเป็นตัวเลขสูงสุดของสถิตินี้แต่เพียงผู้เดียว ดังนั้นที่ผ่านมาเนี่ยเรื่องการคว้าแชมป์โลกของซีน่าจึงเป็นสิ่งที่ถูกพูดถึงมาโดยตลอดนั่นเองครับ ถ้า Retirement Tour ของซีน่ามีเรื่องราวของการไล่ล่าคว้าแชมป์โลกสมัยที่ สิบเจ็ด เกิดขึ้น ซึ่งก็คิดว่าน่าจะมีแน่ๆก็คงจะเป็นเนื้อเรื่องที่เป็นไฮไลท์สุดๆไปเลยครับ แต่มันก็คงจะไม่มีอะไรมาการันตีนะว่าถ้าเรื่องราวที่ว่าเกิดขึ้นซีน่าจะทำสำเร็จแน่นอน แต่เอาแค่ว่าถ้ามีเนี่ยก็คงจะเป็นสิ่งดึงดูดชั้นดีที่ทำให้แฟนๆต้องมาก่อจอรอเชียร์แมตช์ชิงแชมป์โลกของซีน่าอย่างแน่นอน ยิ่งถ้าแมตช์ที่ว่าไปเกิดขึ้นในศึกใหญ่ที่มีความสำคัญอีกเนี่ยก็คงจะสร้างกระแสได้เป็นอย่างดีทีเดียวครับ ผลักดันนักมวยปล้ำหน้าใหม่ นับตั้งแต่เอาชนะ Triple H ได้ในศึก Greatest Royal Rumble ที่ซาอุดิอาระเบียเมื่อปี สองพันสิบแปด เนี่ย แมตช์ตัวต่อตัวสี่แมตช์หลังจากนั้นของ John Cena ซึ่งก็คือถึงปัจจุบันนะครับผลการปล้ำคือแพ้รวด ทั้งการเจอกับ The Fiend โรมันเรน ออสติน เทอรี่ แล้วก็โซโลซิกวา ซึ่งถ้าว่ากันตามจริงแม้ว่านักมวยปล้ำรุ่นใหม่เหล่านี้จะได้ชัยชนะครั้งใหญ่จากการเอาชนะตำนานอย่างซีน่าได้เนี่ย แต่ดูเหมือนว่านอกจากนั้นแต่ละคนจะไม่ได้อะไรเลยนะครับคือชนะไปแล้วก็ดูจะเปล่าประโยชน์ อย่างในรายของน้องออสเนี่ยถึงขั้นชนะซีน่าใน WrestleMania ได้เลยนะครับแต่สภาพปัจจุบันเป็นยังไงไม่ต้องบอกทุกคนก็น่าจะทราบดีเนาะ แต่ถึงจะพูดมาแบบนั้นก็ไม่ได้หมายความว่าซีน่าควรจะเลิกเป็นป่าดันให้นักมวยปล้ำรุ่นใหม่นะครับ กลับกันในช่วงโค้งสุดท้ายของอาชีพนี่แหละซีน่าก็ควรได้โอกาสแก้ตัวในการเปิดศึกเพื่อผลักดันนักมวยปล้ำรุ่นใหม่ แต่คราวนี้ต้องให้ผลมันสำฤทธิ์จริงจังด้วยนะครับถือว่าชดเชยกับความล้มเหลวที่ผ่านมาในอดีตแล้วกัน คว้าแชมป์อินเตอร์ ถ้าสามารถเลือกได้อย่างเดียวว่าอยากให้สิ่งไหนเกิดขึ้นกับ Retirement Tour ของ John Cena เนี่ยคิดว่าหลายคนน่าจะตอบตรงกันนะครับว่าคือการครองแชมป์อินเตอร์ของซีน่า เพราะแม้จะประสบความสำเร็จมากมายชนิดเอานิ้วเท้ามาช่วยนับก็ไม่พอเนี่ยแต่หนึ่งในความสำเร็จน้อยอย่างที่ซีน่าไม่เคยทำได้ก็คือการคว้าแชมป์อินเตอร์เนี่ยแหละครับ ซึ่งอย่าว่าแต่เฉียดเลยเพราะถ้านับเฉพาะแมตช์การปล้ำแบบออกทีวีเนี่ยตลอดเส้นทางการเป็นนักมวยปล้ำอาชีพของซีน่าไม่เคยมีโอกาสแม้แต่ขึ้นปล้ำชิงแชมป์ด้วยซ้ำไป การคว้าแชมป์อินเตอร์ของซีน่าจะส่งผลดีหลายอย่างเลยนะครับ อย่างแรกคือจะทำให้ซีน่าเนี่ยเข้าไปอยู่ในทำเนียบแชมป์ Triple Crown แล้วก็แกรนด์สแลม อย่างที่สองคือเข็มขัดจะถูกยกระดับแบบเต็มๆจากที่เดิมทีคุณค่าก็สูงอยู่แล้วเนี่ยหลังถูกครอบครองโดยนักมวยปล้ำที่โคตรแกร่งอย่างกุนเทอร์นานถึงหกร้อยหกสิบหกวัน ยิ่งมาตกอยู่ในมือของตำนานอย่างซีน่าอีกเนี่ยแชมป์เส้นนี้ก็คงจะมีทั้งความยิ่งใหญ่และความสำคัญแบบสุดๆไปเลยครับ และนี่คือสิ่งที่ควรเกิดขึ้นกับ Retirement Tour ของ John Cena มีข้อมูลผิดพลาดยังไงขออภัยด้วยนะครับ ทุกคนกำลังรอหรืออยากให้มีอะไรเกิดขึ้นใน Retirement Tour ของซีน่าอีกเนี่ย คอมเมนต์มาบอกกันได้นะครับ ดื่มด่ำกันให้เต็มที่ เก็บเกี่ยวทุกวินาทีของซีน่าไว้ให้มากที่สุด ดึกแค่ไหนก็ต้องตื่นมาดู จะได้ไม่เสียดายหรือว่าเสียใจในวันที่แกโบกมือลาไปแล้วนะครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า ขอบคุณที่ติดตามรับชมครับ